สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 4 ธันวาคมค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,274.82 จุด ลบ 0.22% มูลค่าการซื้อขาย 36,323 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งตัว sideway มีแรงเก็งกำไรเข้ามาในหุ้น AOT ที่มีความชัดเจนเรื่องสัญญา Duty Free กับกลุ่ม King Power และกลุ่มแบงก์ถือข้ามปีรองเงินปันผลได้ในอัตราที่สูง 7-8% ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 64,161 ล้านบาทและยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.35% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.03% ค่ะ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 31 บาท 94 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวแข็งค่าตามค่าเงินในภูมิภาค เนื่องจากดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่า หลังตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมที่จะมาถึงนี้ และสถานการณ์ราคาทองในตลาดโลกที่ฟื้นตัว ส่วนทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 2 โดยมีแรงซื้อหุ้นบริษัทขนาดใหญ่ในกลุ่มชิปและเทคโนโลยี AI เข้ามาช่วยพยุงตลาด สอดรับกับตลาดหุ้นสหรัฐที่ดีดตัวขึ้น ขานรับกระแสคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมนโยบายการเงินสัปดาห์หน้า นิกิปิดไปที่ 49,864.68 จุด บวก 1.14% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ หลังมีรายงานว่าภาคบริการของจีนชะลอตัวลง ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจภายในประเทศ ขณะเดียวกันนักลงทุนจับตาการประชุมคณะทำงานว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจของจีน และการประชุมประจำเดือนธันวาคมของกรมการเมือง เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางนโยบายและเป้าหมายการเติบโตของเศรษฐกิจของจีนในปีหน้า เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,878 จุด ลบ 0.51% ส่วนดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 400 จุดในวันพุธ เนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐ ซึ่งรวมถึงตัวเลขจ้างงานภาคเอกชน ทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้า ดาวโจนส์ปิดที่ 47,882.90 จุด บวก 0.86% S&P 500 ปิดที่ 6,849.72 จุด บวก 0.30% และ NASDAQ ปิดที่ 23,454.09 จุด บวก 0.17% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเล็กน้อยในวันพุธ โดยรับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ช่วยชดเชยการร่วงลงแรงของหุ้นกลุ่มการเงิน CC40 ปิดที่ 8,087.42 จุด บวก 0.16% DAX ปิดที่ 23,693.71 จุด ลบ 0.07% และฟุตซี่100ปิดที่ 9,692.07 จุด ลบ 0.10% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ เนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐ ซึ่งรวมถึงตัวเลขจ้างงานภาคเอกชน ทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้า ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธ เพิ่มขึ้นมา 0.53% ปิดที่ 58 ดอลลาร์ 95 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากรัสเซียและสหรัฐไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาข้อตกลงสันติภาพเพื่อยุติสงครามในยูเครน อย่างไรก็ดีค่ะ ราคาน้ำมันลดช่วงบวก เนื่องจากสต็อกน้ำมันดิบและน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นของสหรัฐทำให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาด ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวก 0.35% ปิดที่ 62 ดอลลาร์ 67 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธ หลังมีรายงานว่าการจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐปรับตัวลงสวนทางกับการคาดการณ์ซึ่งทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้า สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวก 0.28% ปิดที่ 4,232 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ค่ะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ และยอดนำเข้ายอดส่งออกและดุลการค้าเดือนกันยายนสหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Krungthai Asset Management กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ